แจ้งข่าวชาวนา ตรวจสอบเงินส่วนต่างประกันรายได้ข้าว งวด 1 ถึง 7 ธกส.จะโอนให้ กราบสวัสดีครับท่านผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่อัปเดตข้อมูลข่าวสารกับกระผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวย พบกันคลิปนี้ตรงกับวันศุกร์ที่ 3 ธันวาคม 2564 แต่ก่อนจะไปติดตามรับฟังข้อมูลข่าวสารกับผมก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและฝากกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารใหม่ๆและเพื่อเป็นกำลังใจให้กับกระผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยด้วยนะครับ มารับฟังข้อมูลข่าวสารกันเลยนะครับ หลังจากเมื่อวันอังคารที่ 30 พฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับคณะรัฐมนตรีหรือครม.ได้มีมติอนุมัติวงเงินสำหรับโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าว ปี 2564/65 เพิ่มเติมนะครับจำนวน 76,080.95 ล้านบาทนะครับ โดยธกส.นะครับจะโอนเงินเข้าบัญชีเงินฝากของเกษตรกรในโครงการประกันรายได้ตั้งแต่งวดที่ 1 ถึง 7 นะครับและทางธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส.นะครับ ได้เปิดไทม์ไลน์การจ่ายเงินประกันรายได้ข้าวตั้งแต่งวดที่ 1 ถึงงวดที่ 7 ออกมาตามที่เคยได้นำเสนอไปแล้วนั้นนะครับ สำหรับในคลิปนี้นะครับกับผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยก็ขอรวบรวมราคากลางอ้างอิง เงินประกันรายได้ข้าวตั้งแต่งวดที่ 1 ถึงงวดที่ 7 มาอัปเดตให้ได้รับฟังกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเริ่มจากงวดที่ 1 นะครับ สำหรับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกข้าวปี 2564/65 นะครับที่ระบุวันที่คาดว่าจะเก็บเกี่ยวก่อนวันที่ 15 ตุลาคม 2564 นะครับสำหรับข้าวเปลือกชนิดต่างๆณความชื้นไม่เกิน 15% ดังต่อไปนี้นะครับข้าวเปลือกหอมมะลิราคา 10,864.23 บาทต่อตันนะครับชดเชยตันละนะครับ 4,135.77 บาท ข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่นะครับราคา 10,407.75 บาท ชดเชยตันละ 3,592.77 บาทนะครับข้าวเปลือกหอมปทุมธานีนะครับ ราคาตันละ 9,947.87 บาทนะครับชดเชยตันละ 1,052.13 บาทนะครับข้าวเปลือกเจ้านะครับราคาตันละ 65.38 บาท ชดเชยตันละ 1,934.62 บาท และข้าวเปลือกเหนียวนะครับ ราคา 7,662.53 บาท ชดเชยตันละ 4,337.47 บาทนะครับ ส่วนงวดที่ 2 นะครับสำหรับเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนะครับ ที่แจ้งเก็บเกี่ยวระหว่างวันที่ 15 ถึง 21 ตุลาคม 2564 นะครับ ข้าวเปลือกหอมมะลินะครับ ราคาตันละ 1869.56 บาทนะครับ ชดเชยตันละ 4,130.44 บาท ข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่นะครับ ราคา 1280.84 บาท ชดเชยตันละ 3,719.16 บาท ข้าวเปลือกหอมปทุมธานีตันละ 9,980.93 บาท ชดเชยตันละ 1,019.07 บาท และข้าวเปลือกเจ้าตันละ 8,081.31 บาท ชดเชยตันละ 1,918.69 บาท ข้าวเปลือกเหนียวตันละ 7,651.21 บาท ชดเชยตันละ 4,348.79 บาท งวดที่ 3 นะครับสำหรับเกษตรกรผู้ปลูกข้าวที่ระบุวันที่คาดว่าจะเก็บเกี่ยวระหว่างวันที่ 22 ถึง 28 ตุลาคม 2564 นะครับ ข้าวเปลือกหอมมะลิตันละ 1863.54 บาท ชดเชยตันละ 4,136.46 บาท ข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่ตันละ 1280.84 บาท ชดเชยตันละ 3,719.16 บาท ข้าวเปลือกหอมปทุมธานีตันละ 9,955.56 บาท ชดเชยตันละ 1,044.44 บาท ข้าวเปลือกเจ้าตันละ 8,030 บาท ชดเชยตันละ 1,969.31 บาท ข้าวเปลือกเหนียวราคาตันละ 7,605 บาท ชดเชยตันละ 4,394.98 บาท ส่วนงวดที่ 4 นะครับสำหรับเกษตรกรผู้ปลูกข้าวที่ระบุวันที่คาดว่าจะเก็บเกี่ยวระหว่างวันที่ 29 ตุลาคม ถึง 4 พฤศจิกายน 2564 นะครับ ข้าวเปลือกหอมมะลิตันละ 1786.53 บาท ชดเชยตันละ 4,213.47 บาท ข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่ตันละ 1280.84 บาท ชดเชยตันละ 3,719.16 บาท ข้าวเปลือกหอมปทุมธานีตันละ 9,876.24 บาท ชดเชยตันละ 1,123.76 บาท ข้าวเปลือกเจ้าตันละ 7,910.09 บาท ชดเชยตันละ 2,089.91 บาท ข้าวเปลือกเหนียวตันละ 7,533.41 บาท ชดเชยตันละ 4,466.59 บาท ส่วนงวดที่ 5 นะครับสำหรับเกษตรกรผู้ปลูกข้าวที่ระบุวันที่คาดว่าจะเก็บเกี่ยวระหว่างวันที่ 5 ถึงวันที่ 11 พฤศจิกายน 2564 นะครับ ข้าวเปลือกหอมมะลิตันละ 1828.98 บาท ชดเชยตันละ 4,171.02 บาท ข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่ตันละ 1244.62 บาท ชดเชยตันละ 3,755.38 บาท ข้าวเปลือกหอมปทุมธานีตันละ 9,770.08 บาท ชดเชยตันละ 1,229.92 บาท ข้าวเปลือกเจ้าตันละ 7,746.54 บาท ชดเชยตันละ 2,253.46 บาท ข้าวเปลือกเหนียว ราคาตันละ 7,671.50 บาท ชดเชยตันละ 4,328.50 บาท ส่วนงวดที่ 6 นะครับสำหรับเกษตรกรผู้ปลูกข้าว ที่ระบุวันที่คาดว่าจะเก็บเกี่ยวระหว่างวันที่ 12 ถึง 18 พฤศจิกายน 2564 นะครับ ข้าวเปลือกหอมมะลิตันละ 1871.48 บาท ชดเชยตันละ 4,128.52 บาท ข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่ตันละ 1295.49 บาท ชดเชยตันละ 3,704.51 บาท ข้าวเปลือกหอมปทุมธานี ราคาตันละ 9,545.69 บาท ชดเชยตันละ 1,454.33 บาท ข้าวเปลือกเจ้า ราคาตันละ 7,753.19 บาท ชดเชยตันละ 2,246.81 บาท ข้าวเปลือกเหนียวตันละ 7,903.56 บาท ชดเชยตันละ 4,096.44 บาท สำหรับงวดที่ 7 นะครับสำหรับเกษตรกรผู้ปลูกข้าวที่แจ้งเก็บเกี่ยว ระหว่างวันที่ 19 ถึงวันที่ 25 พฤศจิกายน 2564 นะครับข้าวเปลือกหอมมะลิตันละ 11,089.76 บาท ชดเชยตันละ 3,910.24 บาท ข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่ตันละ 1644.44 บาท ชดเชยตันละ 3,355.56 บาท ข้าวเปลือกหอมปทุมธานีตันละ 9,574.25 บาท ชดเชยตันละ 1,425.75 บาท ข้าวเปลือกเจ้า ราคา 7,903.19 บาท ชดเชยตันละ 2,096.81 บาท และข้าวเปลือกเหนียว ราคา 8,183.24 บาท ชดเชยตันละ 3,816.76 บาท สำหรับในวันนี้นะครับ วันศุกร์ที่ 3 ธันวาคม 2564 ทางกรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์นะครับ ก็จะมีการประกาศราคากลางอ้างอิงสำหรับงวดที่ 8 นะครับ ก็ต้องมาลุ้นกันนะครับว่าในงวดที่ 8 นี้นะครับ ว่าราคาข้าวชนิดไหนนะครับ จะได้ส่วนต่างเยอะที่สุดนะครับ และตามไทม์ไลน์ของธ.ก.ส.นะครับ จะมีการโอนเงินประกันรายได้ข้าวให้สำหรับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกร ตั้งแต่งวดที่ 1 ถึงงวดที่ 7 เริ่มตั้งแต่สัปดาห์หน้าเป็นต้นไปนะครับ ครับนี่ก็เป็นอัปเดตข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่ทางกระผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยนำมาอัปเดตให้ได้รับฟังกันนะครับ สุดท้ายนี้กระผมก็ขอลาไปเพียงแค่นี้ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ